สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Art of War 3 กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูreplay การเล่น 3v3 ของผมกับคุณโรสและคุณสปีดนะครับทุกคน เกมนี้มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับผม ต้นเกมมาผมมีการสร้างลักษณะมาทางหน้าบ้านก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ทางบูธในการเร่งสร้างทางทหารราบสีทองนะครับทุกคน สร้างโรงงานไฟฟ้า 1 อันนะครับผม สร้างโรงงานผลิตทหารราบ 3 โรงงานนะครับ แล้วก็มีการสร้างทางสุชหา 3 โรงงานนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม มีการสร้างทางทหารราบ 6 ตัวนะครับ ทุกคนส่งไปทางหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจังหวะนี้นะครับ หลังจากที่ทหารราบเราสร้างเสร็จนะครับ ทุกคนก็จะมีการใช้ทางบูธเปิดตาสีทองนะครับผม ก็จะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมในจังหวะนี้นะครับโอเคครับผม ก็จะมีการแยกย้ายทางทหารราบนะครับ ทุกคนไปทางซ้ายทางขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับ ผมจังหวะนี้นะครับ ก็ตามเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ตามความมืดนะครับ ผมจังหวะนี้ ถ้าเราเก็บก่อนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบอกเลยว่าเราจะได้เปรียบนะครับ ผมแล้วก็สามารถขึ้นบ้านได้เร็วมากๆนะครับ ทุกคนจังหวะนี้นะครับ แต่ต้นเกมมานะครับ ทุกคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีการตั้งรับโดยการสร้างทางป้อมบังเกอร์นะครับ ผมจังหวะนี้นะครับ ทุกคนบอกเลยว่าทางเรานะครับ ผมสามารถที่จะเดินเกมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมจังหวะนี้นะครับ พอไปปุ๊บก็เจอทางตู้คอนเทนเนอร์ทางข้างบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนทางเราก็มีการส่งทางทหารราบเข้าไปแย่งนะครับ ผมจังหวะนี้นะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับ ทุกคนอยู่ใกล้ทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผมโอกาสที่จะได้ทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคนเป็นไปได้ยากมากครับ ผมจังหวะนี้นะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามได้เห็นแล้วนะครับ ผมจังหวะนี้ ผมก็มีการตามเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคนตามรอบด้านทางความมืดแถวบ้านเราจนหมดนะครับ ผมจังหวะนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางบ้านฝ่ายสีฟ้าบ้างนะครับ ทุกคนจังหวะนี้ครับผมโอเค ขอดูหลังบ้านหน่อยซิว่ามีทางตู้คอนเทนเนอร์อยู่หรือเปล่านะครับ ทุกคนจังหวะนี้นะครับ ก็มีการส่งมานะครับ ทุกคนเพื่อมาสอดแนมนะครับ ผมดูทรงแล้วมี1ตู้นะครับ ทุกคนจังหวะนี้นะครับ บอกเลยว่าหวานหมูเลยนะครับ เนี่ยจังหวะนี้นะครับ ผมตอนต้นเกมนะครับ ทุกคนผมก็จะมีการขึ้นทางบ้าน3เลยนะครับ ทุกคนเพราะว่าทางเราเนี่ยเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ได้เยอะมากๆนะครับ ผมแล้วก็เกิดเร็วด้วยนะครับ ทุกคนจังหวะนี้นะครับ ก็มีการขยายฐานช่วงต้นเกมนะครับ ทุกคนอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่จังหวะนี้นะครับ ผมโอเคครับ ก็มีการส่งทางทหารราบนะครับ ทุกคนไปแย่งทางตู้คอนเทนเนอร์ตามความมืดที่เรายังไม่ได้ค้นพบนะครับ ผมจังหวะนี้ครับก็สามารถสู้ได้นะครับ ทุกคนดูจากตรงแล้วเนี่ยทหารราบเราเนี่ยอัพมาเยอะกว่าแน่นอนนะครับ ผมจังหวะนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ทุกคนที่ทหารราบของเราเนี่ยแข็งแกร่งกว่านะครับ ผมในจังหวะนี้ ช่วงต้นเกมนะครับ ทุกคนก็จะมีทางทหารราบฝ่ายสีเขียวนีออนนะครับ ผมส่งทางทหารราบนะครับ ทุกคนมาทางบ้านเหลืองของเพื่อนเรานะครับ ผมจังหวะนี้ครับจะที่จะจัดการทางคุณสปีดนะครับ ผมจังหวะนี้ ผมก็มีการบอกเขาไว้ว่าผมเนี่ยจะส่งกองกำลังไปนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับก็มีการส่งมาจริงๆนะครับผมจังหวะนี้ก็สร้างไว้เยอะนะครับผมแล้วก็มีการลำเลียงต่อไปยังต่อเนื่องนะครับผมจังหวะนี้ครับแต่ก็แน่นอนนะครับผมคุณโรสได้มีการส่งทางทหารราบนะครับผมมาช่วยได้ทันนะครับผมจังหวะนี้นะครับฝ่ายตรงข้ามก็มีการถอยร่นแล้วก็วิ่งหนีออกไปนะครับทุกคนในจังหวะนี้ครับผมโอเค แล้วก็มีทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมตกทางหน้าบ้านทั้ง3คนเลยนะครับเนี่ยทั้งบ้านผมทั้งบ้านคุณสปีดแล้วก็ทั้งบ้านคุณโรสนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับ ผมก็บอกกับเพื่อนว่าเราเนี่ยเจอเกมเร็วแล้วนะครับผมในจังหวะนี้ทางเพื่อนก็มีการขยายฐานใหญ่เลยนะครับทุกคนถือว่าเป็นการป้องกันที่ดีนะครับผมในจังหวะนี้นะครับถือว่าทำได้ดีจริงๆนะครับทุกคนช่วงเกมนะครับผมเราสามารถที่จะป้องกันได้อย่างดีครับผมจังหวะนี้ผมก็มีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเพื่อช่วยทางเพื่อนให้แน่ใจก่อนนะครับทุกคนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่มีการส่งทางทหารราบนะครับผมมาโจมตีเช่นเคยนะครับผมในจังหวะนี้นะครับผมก็มีการส่งทางทหารราบผมนะครับทุกคนไปยืนเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมก็ไม่สามารถสู้กับทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามได้นะครับทุกคนในจังหวะนี้นะครับผมก็มีการสร้างทางทหารก่อนนะครับผมในจังหวะนี้บอกเลยว่าเจอเราเนี่ยใช้ทางตัวจากัวแล้วก็ตัวเม่นเนี่ยจัดการแน่นอนนะครับผมในจังหวะนี้นะครับส่วนทางหน้าบ้านของคุณสปีดนะครับทุกคนก็ยังมีทหารราบของทางฝ่ายสีเขียวนีออนนะครับผมยังคงส่งทางทหารราบเนี่ยมาเช็คมาอะไรอยู่นะครับทุกคนในจังหวะนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราสามารถสยบทางบ้านสีเขียวนีออนได้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนในจังหวะนี้ครับผม ทางคุณสปีดก็บอกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยใส่ทหารราบนะครับผมจังหวะนี้นะครับก็ ผมบอกกับเพื่อนว่าต้นเกมรู้แล้วครับว่าเราเนี่ยชนะได้แน่นะครับผมเพราะว่าใครนะครับทุกคนที่ตั้งใจจะจบต้นเกมนะครับผมแปลว่าทางเขาเนี่ยอาจจะทักษะน้อยหรือว่าทหารนะครับผมไม่แข็งแกร่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมก็เลยตั้งใจจะจบต้นเกมให้ได้นะครับผมอันนี้คือทริคในการดูเกมนะครับผมจังหวะนี้นะครับหลังจากนี้นะครับทุกคนจะเห็นผลแบบแท้จริงนะครับผมในจังหวะนี้ส่วนทางตรงกลางนะครับทุกคนคุณโรสก็มีการส่งทางตัวต่อนะครับผมมาโจมตีทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามนะครับเนี่ยรู้สึกกันว่าทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนจะตามไม่ทันนะครับผมจังหวะนี้ครับทุกคนก็เห็นผลนะครับทุกคนว่าคุณโรสเนี่ยตัวต่อเนี่ยแข็งแกร่งนะครับผมในจังหวะนี้นะครับโอเคครับผมก็มีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปลองโจมตีทางบ้านฝ่ายสีเขียวนีออนดูนะครับผมจังหวะนี้ครับก็มีทางทหาร UBG นะครับผมเยอะมากๆนะครับทุกคนแล้วก็แรงด้วยนะครับผมแข็งด้วยนะเนี่ยนะครับผมจังหวะนี้นะครับ <coughs> ส่วนทางหน้าบ้านผมนะครับทุกคนก็มีการส่งทางทหารราบนะครับผมมาออกกลางอย่างต่อเนื่องนะครับผมจังหวะนี้ครับก็มีการส่งทางทหารราบนะครับผมเข้ามาเช็คนะครับทุกคนทางฝ่ายตรงข้ามนี่ก็มีทั้งทหารยิงกับปิจี้ทหารพ่นไฟนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเราไม่มีทหารราบช่วยป้องกันเนี่ยบอกเลยว่าทางรถถังเราเนี่ยบอกเลยว่าก็ไม่สามารถจะตีแตกได้อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนนะครับผมมีการสร้างทางทหารราบยิงปืนกลเข้ามาช่วยสมทบนั่นเองนะครับผมในจังหวะนี้นะครับเป็นการแก้ทางนะครับทุกคน ตอนนี้ทางเราก็มีการโจมตีทางบ้านฝ่ายสีเขียวนีออนอยู่นะครับผมสีม่วงก็มีการส่งทางทหารราบนะครับผมมาช่วยป้องกันนะครับทุกคนบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะโจมตีทางบ้านฝ่ายสีเขียวนีออนได้อย่างอยู่หมัดนะครับผมจังหวะนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าตั้งหลักใหม่ดีกว่านะครับผมในจังหวะนี้ ส่วนทางผมก็มีการลำเลียงทางทหารราบนะครับทุกคนยังต่อเนื่องนะครับผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเตรียมเจอทางเรานะครับผมโจมตีแบบหนักๆนะครับผมจังหวะนี้นะครับโอเคครับผมก็บอกกับเพื่อนไปว่าพ่นไฟเนี่ยแรงนะครับผมระวังด้วยนะครับผมจังหวะนี้นะครับ ส่วนทางคุณสปีดบอกว่าผมยังอยู่บ้าน2อยู่เลยนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับผมจังหวะนี้ครับผมเข้าใจนะครับทุกคนว่าต้นเกมเขาเนี่ยโดนกดดันอย่างหนักนะครับผมก็มีผลทำให้สามารถขึ้นบ้านได้ช้านะครับผมอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับทุกคนส่วนทางเราเนี่ยขึ้นบ้านได้เร็วนะครับผมก็ทำตามหน้าที่ของเราไปเลยดีกว่านะครับผมในจังหวะนี้นะครับโอเคครับผมส่วนทางฝ่ายสีม่วงนะครับทุกคนก็น่าจะเก่งอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะครับผมก็ขึ้นบ้าน3เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับผมจังหวะนี้นะครับ ส่วนทางฝ่ายสีฟ้านะครับทุกคนก็มีการสร้างทางโรงงานผลิตฮอนะครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าเจออากาศยานแล้วใช่ไหมครับเนี่ยแต่ก็ไม่กลัวนะครับผมตัวเม่นเราก็ตึงเช่นเดียวกันนะครับผมจังหวะนี้นะครับก็มีการส่งทางทหารราบนะครับผมวิ่งเข้าบวกทั้งหมดเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมโอเคครับมีการใช้ทางบูธสีทองนะครับทุกคนโจมตี3เหล่าทัพนะครับผมจังหวะนี้ก็วิ่งเข้าใส่นะครับทุกคนจังหวะนี้ผมก็มีการใช้ทางตัวเม่นแล้วก็ตัวจากัวนะครับผมบุกเข้าไปในบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนใช้ทางทหารราบนะครับผมป้องกันทางข้างหน้าแทนนะครับผมจังหวะนี้ครับทุกคนต้องมีตัวล่อนะครับผมแล้วก็ต้องมีตัวแบกเหมือนกันนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับและแน่นอนนะครับผมใช้ตัวจากัวเป็นตัวแบกนะครับทุกคนในจังหวะนี้โอเคครับผมก็มีการโจมตีทางหน้าบ้านฝ่ายสีฟ้าไปก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมบุกเข้ามาก็มีการโจมตีทางโรงงานผลิตรถฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับผมโจมตีโรงงานผลิตทหารราบฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนตัดกำลังก่อนเลยดีกว่านะครับผมจังหวะนี้และแน่นอนนะครับทุกคนทางทหารบินกบิเจียของเรานะครับผมมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความแรงเหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้ครับก็มีการจัดการทางลักษณะบ้านฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องมีการขยายฐานเพื่อมาก่อกวนทางเราด้วยนะครับผมจังหวะนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนสามารถเคลียร์พื้นที่ได้อย่างง่ายดายนะครับผมแล้วก็โจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับโอเคครับผมก็จะมีการสร้างทางทหารราบนะครับผมชุด2นะครับทุกคนไว้ที่ตรงกลางนะครับผมจังหวะนี้นะครับเราจะไม่โจมตีทีเดียวทั้งหมดนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีการมาช่วยกันอยู่นะครับผมจังหวะนี้ครับแล้วก็มีการจัดสรรปันส่วนในการค่อยๆต่อค่อยๆทำเกม เรื่อยๆจะดีกว่านะครับผมจังหวะนี้ครับเห็นผลเร็วดีนะครับทุกคนจังหวะนี้ส่วนทางคุณโรสก็มีการส่งทางทหารนะครับผมมีการเคลื่อนย้ายนะครับทุกคนน่าจะรอจังหวะในการโจมตีนะครับผมส่วนทางคุณสปีดก็มีการรอจังหวะในการโจมตีเช่นเดียวกันนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับก็ ดูไปดูมานะครับทุกคนทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสีม่วงนะครับผมไม่ธรรมดาจริงเลยนะเพราะว่ามีการป้องกันทางเราแล้วก็โจมตีทางเราอย่างง่ายดายนะครับผมจังหวะนี้ครับผมก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายทางตัวจากัวนะครับผมไปทางหลังบ้านฝ่ายสีม่วงจะดีกว่านะครับทุกคนถ้าเราปล่อยไว้ยืนไว้นะครับผมสีม่วงเนี่ยก็จะมีการโจมตีทางเราเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีการป้องกันทางบ้านฝ่ายสีฟ้าแทนนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเจาะทางบ้านฝ่ายสีฟ้าได้ยากไปอีกนะครับผมจังหวะนี้นะครับ เราต้องมีตัวหลอกล่อนะครับทุกคนทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตายใจแล้วก็ตามเรามาแบบนี้นะครับผมจังหวะนี้นะครับทุกคนทั้งหมดนี้ก็คือกลยุทธ์ทั้งหมดเลยนะครับผมจังหวะนี้นะครับโอเคครับผมก็จะเตรียมชุด2นะครับทุกคนในการโจมตีรอบต่อไปนะครับผมจังหวะนี้ครับแล้วก็จะมีทหารราบ1ตัวนะครับทุกคนคอยเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ที่บ้านก่อนนะครับผมจังหวะนี้นะครับโอเคครับผมก็มีการมาลองดูหน้าบ้านฝ่ายสีฟ้าอีกเช่นเคยนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับขอดูหน่อยสิมีการขยายฐานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้นะครับ ส่วนทางคุณสปีดก็มีการส่งทางทหารนะครับผมมาโจมตีทางบ้านฝ่ายสีเขียวนีออนนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสีเขียวนีออนเนี่ยแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้นะครับทางผมก็มีการโจมตีทางบ้านฝ่ายสีฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมจังหวะนี้ส่วนทางฝ่ายสีม่วงนะครับทุกคนก็ส่งทางทหารนะครับผมมารับหน้าได้ทันนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาซะแล้วนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะครับผมก็มีการใช้ทางทหารราบนะครับผมยืนเก็บทางตัวคอนเทนเนอร์ทำเกมสร้างทหารเรื่อยๆดีกว่านะครับผมจังหวะนี้ครับมีชุด2ก็ต้องมีชุด3ตามมานะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมเขาเรียกว่าทำแผนแบบเป็น pattern นะครับทุกคนจังหวะนี้ส่วนทางคุณสปีดนะครับทุกคนก็มีการอัดทหารนะครับผมเข้าไปทางหน้าบ้านฝ่ายสีเขียวนีออนต่อนะครับทุกคนเพื่อไม่เติมกำลังเนี่ยมาทางฝ่ายสีม่วงฝ่ายสีฟ้าได้นะครับผมจังหวะนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับทุกคนผมจะได้สามารถจัดการทั้งฝ่ายสีฟ้าได้อย่างง่ายดายนะครับผมจังหวะนี้ ส่วนทางคุณโรสนะครับทุกคนก็มีการส่งทางตัวสลาเมนเดอร์นะครับผมมา1ตัวนะครับทุกคนลองโจมตีนะครับผมขอดูหน่อยซิว่าสลาเมนเดอร์ของคุณโรสเนี่ยแรงถึงไหนแล้วนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะครับผมโอเคก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้นะครับโอเคเอาเรื่องนะครับผมแถมแข็งดีด้วยนะครับผมก็ถือว่าช่วยกันก่อกวนแล้วก็ป้องกันทางฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ทางเขาเนี่ยสามารถอัพทางทหารเนี่ยได้เยอะพอที่จะกันเราได้นะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับโอเคครับผม ส่วนทางเราเนี่ยก็มีการโจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนส่วนทางผมเนี่ยก็เตรียมชุด3นะครับผมบอกเลยว่าต้องมีย้ำแค้นนะครับผมจังหวะนี้นะครับยังไงสีม่วงเนี่ยก็มีการส่งทางทหารนะครับผมไปกันทางบ้านเขานะครับทุกคนส่วนทางเรียนก็จังหวะตรงนี้นะครับผมจัดการตรงจุดที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำลังอ่อนแอนะครับผมจังหวะนี้นะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับทุกคนเขาสร้างทหารเนี่ยป้องกันไม่ทันนะครับผมเรามาตีแตกก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับถือว่าเราเนี่ยทำเกมได้ทันนะครับนี่จังหวะนี้นะครับตอนนี้ก็มีการโจมตีทางบ้านใหญ่ฝ่ายสีฟ้านะครับทุกคนกำลังขึ้นบ้าน2เลยนะครับผม ส่วนทางเขียวนีออนเนี่ยก็กดยอมแพ้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ต่อไปก็เป็นทางฝ่ายสีฟ้ากดยอมแพ้นะครับผมเหลือสีม่วงคนเดียวนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับ ชัยชนะก็ได้เป็นของเรานะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ